ตามหาเพื่อนใหญ่เลยครับ ตกหน้าบ้านฉันด้วย เออเนี่ยตามหาเพื่อน น่าจะไป ตามหาเพื่อนใหญ่เลยครับ ตกหน้าบ้านฉันด้วย เออเนี่ยตามหาเพื่อน น่าจะไป
ก็เล่าให้ฟังว่าข่าวมันเป็นว่าน้องโมตกเรือนะ
ครับ
แม่แบบทีนี้
ตอนนั้นกี่โมงครับแม่ที่แม่ได้ฟังข่าว
ประมาณ3 ทุ่มเศษ
3 ทุ่มเศษแต่ตอน3 ทุ่มเศษตอนนั้นแตงโมยังไม่ตกเรือนะแม่ ทุ่มเศษแต่ตอน3 ทุ่มเศษตอนนั้นแตงโมยังไม่ตกเรือนะแม่ มันต้อง4 ทุ่มกว่า
แม่ก็สับสนละ4 ทุ่มกว่าอะไรประมาณนี้
มา4 ทุ่มกว่าไปแล้ว
มันก็จะง่ายต่อการหานะครับ
พอแล้ว
ที่เขา
ครั้งสุดท้ายที่เห็นเขาจมเนี่ย
กลางแม่น้ำเลยค่ะ คือกลางแม่น้ำ
แนวเรือวิ่งใช่ไหมครับ
ตรงกลางระหว่างเรือกำลังวิ่งอยู่
ยัง
มาไม่ถึง
จมน้ำ
มาไม่ถึงเรือคือไงครับข้างนอกหรือฝั่งนี้
จะดึงไป